3 ข้อควรระวังเมื่อคุณใช้โบรกเกอร์ XM มีอะไรบ้างไปดูครับ อย่างแรกเลยก็คือสำหรับมือใหม่ที่สมัครกับ XM ครั้งแรกยืนยันตัวตนทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว คุณจะได้โบนัส 30 เหรียญฟรี โบนัสนี้สามารถเอาไปเทรดได้เลย เทรดได้กำไรก็คือกำไรเลย ขาดทุนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับคนที่สมัครกับ XM ครั้งแรก แต่ทีนี้ 30 เหรียญเมื่อเราเทรดไปได้กำไรแล้วเนี่ย เช่นจาก 30 เหรียญปั้นไปเป็น 50 เหรียญ ถ้าเกิดว่ามีการถอน 1 ครั้งก็จะเป็นการยึดโบนัสด้วย ซึ่งโบนัสก็จะโดนยึดตามอัตราส่วนที่เราถอนเงิน เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือ 30 เหรียญโบนัสที่เขาให้มา เราควรจะต้องปั้นให้เป็นพอร์ตใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เช่น 100 เหรียญค่อยถอนออกมา 30 เหรียญนี่เป็นเงินฟรีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดมันเจ๊งขึ้นมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเราสามารถเทรดได้กำไรขึ้นมา อันนั้นจะเป็นกำไรของเรา กำไรตรงนั้นก็ยังคงอยู่ เราก็สามารถเทรดต่อเนื่องได้เลย ต่อมาครับ เรื่องของโบนัสการเทรด นอกจากจะมี 30 เหรียญแล้วก็ยังมีโบนัสฝากเงินด้วยนะครับ ซึ่งโบนัสฝากเงินจะได้เฉพาะบัญชี standard เท่านั้น ถ้าใครเปิดเป็นบัญชี Ultra Low Standard Micro Ultra Low Standard จะไม่ได้โบนัสตรงนี้ จะได้เฉพาะบัญชี standard เท่านั้นนะครับ จะมีโบนัส 100% แล้วก็โบนัส 20% เป็นยังไงไปดูกันครับ สมมุติว่าผมเติมเงิน 500 เหรียญตามโบนัสของเขาก็คือว่าถ้าเราเติม 500 เราก็จะได้เครดิตบวกอีก 500 เหรียญ ทุนทั้งหมด 1,000 เหรียญเอาไว้เทรดได้ ทีนี้ถ้าเรามีเงิน 1,000 เหรียญเนี่ยเราก็สามารถเปิดหลอตใหญ่ได้ใช่ไหมครับ เวลาเราปั้นพอร์ตเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นกำไรมันก็จะได้มากขึ้นนะ แล้วก็ 500 เหรียญนั่นน่ะมันเป็นเครดิตจากทางโบรกเกอร์ ถ้ามันเสียก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันจะเสียจริงๆ ก็ต่อเมื่อมันล้างพอร์ต เราก็จะเสียแค่ 500 อันนี้คือเป็นโบนัส 100%ได้สูงสุดคือ 500 เหรียญ หมายความว่าถ้าเราเติมไปครบ 500 เหรียญแล้วเนี่ย ต่อไปถ้าเราเติมใหม่อีกรอบนึงเนี่ย มันจะเป็นแค่โบนัส 20 ได้สูงสุดถึง 10,000 เหรียญ สมมุติว่าเราเติม 500 ครบไปแล้วเนี่ย แล้วเราอยากเติมอีก เช่นผมเติม 100 เหรียญ ก็จะไม่ได้ 100%ละ จะเหลือแค่ 20%ก็จะเป็นบวก 20 เหรียญ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ได้สูงสุดทั้งหมด 10,000 เหรียญ อันนี้คือเรื่องของโบนัสนะครับ ได้เฉพาะบัญชี standard แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้ามีการถอนทางโบรกเกอร์ก็จะยึดโบนัสด้วยตามอัตราส่วนนะครับ ไม่ได้ยึดทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้โบนัสมาก็พยายามเทรดให้พอร์ตมันโตๆพอร์ตมันเยอะๆ ค่อยถอนทีเดียว อันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับโบนัสเทรด เพราะว่าบางคนเนี่ยได้โบนัสมาแล้วเทรดได้กำไร 1 เหรียญ2 เหรียญและรีบถอน มันจะโดนยึดโบนัสเร็วเกินไป พยายามปั้นให้ได้เยอะๆก่อน อันนี้เป็นโบนัสเงินฟรีฮะ เป็นเงินที่โบรกเกอร์ให้เราเปล่าๆ เราสามารถยิง snipe ได้เลยให้อัดหลอตได้ค่อนข้างสูงนะครับ กรณีถ้าเราใช้เครดิตเทรดนะ แต่ว่าถ้าเราใช้เงินของเราในการเทรดเนี่ยก็อย่าลืม Money Management กันด้วยนะครับ ต่อไปครับข้อที่ 2 ของ XM จะมี Loyalty Program นั่นหมายความว่าถ้าเรามีการเทรดโบรกเกอร์ XM อย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจะมี Loyalty Program ขึ้นมานะครับ ก็จะมีคะแนนสะสม ซึ่งคะแนนตรงนี้เนี่ยสามารถแลกเป็นเครดิตเทรดได้ หรือจะแลกเป็นเงินสดเอามาถอนก็ได้ ก็จะมี เลเวลสถานะอยู่ตรงนี้ฮะสถานะ Loyalty นะครับกดที่ตรงโปรไฟล์จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาฮะสถานะ Loyalty นะครับแล้วก็ดูสถานะตรงนี้ครับกดดูหน่อยฮะปึ๊บสถานะ Loyalty เนี่ยเราสามารถแลกเป็นเงินสดก็ได้ครับอย่างผมมีการเทรดอย่างสม่ำเสมอนะครับก็สะสมแต้มนะฮะสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะเอาเป็นเครดิตเทรดหรือว่าจะถอนเป็นเงินสดถ้าเป็นเครดิตเทรดจะได้ 53.14 เหรียญอันนี้ของผมนะครับส่วนถ้าถอนจะได้ 3.99 เหรียญก็เลือกเอาว่าจะเอายังไงถ้าเป็นผมส่วนตัวผมเอา50 เหรียญแล้วเอาไปยิงหลอดดีกว่านะครับผมคิดว่าถ้าเรายิงแม่นๆเนี่ยผลตอบแทนน่าจะได้มากกว่า3นะอันนี้คือกรณีแบบมือมันแม่นจริงๆหรือถ้าใครแบบ play safe เลยขี้เกียจเทรดแล้วนะครับก็ถอนเป็นเงินสดก็ได้กดตรงนี้ฮะแลกในตอนนี้นะครับส่วนถ้าใครจะเป็นเครดิตเทรดก็กดที่ตรงนี้ซึ่ง Loyalty Program ก็จะมีเลเวลไปนะครับก็จะมี Exclusive Gold Diamond Elite นะครับซึ่งผมอยู่แค่ Diamond เองมีการเทรดอย่างสม่ำเสมอแล้วก็โบรกเกอร์จะดูเป็นไตรมาสเนาะ30 วัน 60 วัน 100 วันถ้ามีการเทรดต่อเนื่องก็จะเป็นเลเวล Elite นะครับพอเป็นเลเวล Elite แล้วเนี่ยเวลาการได้แต้มเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เทรดกับโบรกเกอร์ XM เข้ามาดูตรงนี้ด้วยเพราะว่าหลายๆคนน่ะไม่เคยเปิดตรงนี้มาก่อนเลยมันมี Loyalty Program นะครับท่านลองเปิดดูนะฮะเผื่อว่ามันจะมีเครดิตตรงนี้เนี่ยแล้วก็เงินตรงนี้ท่านสามารถเอาเครดิตนี้ไปเทรดก็ได้หรือจะถอนเป็นเงินสดก็ได้อย่าปล่อยค้างไว้อย่างนั้นนะฮะใครมีบัญชี XM เปิดดูเลยครับว่า Loyalty Program ตอนนี้ได้กี่แต้มแล้วนะครับนี่คือข้อควรระวังเข้ามาดูด้วยอย่าลืมถ้าท่านไม่รู้ตรงนี้บอกเลยว่าพลาดโอกาสแน่นอนครับผมอย่างที่3นะครับจะเป็นโปรแกรม Rebate นะฮะอันนี้จะเป็นกรณีที่เราสมัครกับทาง partner ของ XM มากดที่ My Wallet ตรงนี้นะฮะจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาครับยอดเงินคงเหลือทั้งหมดอันนี้จะไม่ใช่เครดิตเทรดและอันนี้จะเป็นเงินเลยนะฮะอันนี้สามารถถอนได้เลยนะเราจะถอนหรือว่าจะเอาไปเติมบัญชีเทรดก็ได้นะครับอันนี้ไม่ใช่เครดิตแล้วนะอันนี้คือเงินเลยนะครับเราสามารถถอนได้เลยของผมก็มียอดคงเหลืออยู่ที่20 เหรียญนะครับสามารถเลือกถอนทั้งหมดได้หรือจะเอาไปเติมพอร์ตก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะฮะว่าจะมีวิธีการบริหารเงินอย่างไรซึ่งของทาง XM สมัยนี้นะครับบอกเลยว่าจ่าย rebate ทุกวันนะครับดูจากสถิตินะครับวันที่ 8 11 12 3 4 มีการจ่ายทุกวันถ้าท่านมีการเทรดทุกวันเทรดวันนี้อีกวันหนึ่งก็จะได้ auto rebate จะเข้ามาที่ใน My Wallet นะฮะตรงนี้ก็เข้ามาดูบ่อยๆด้วยนะครับหลายๆคนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่า rebate เนี่ยมันเข้าตรงไหนมันเข้าตรงนี้ฮะ My Wallet จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับมาที่เว็บ XM บ่อยๆนะครับลองดูฟังก์ชันของเขานะฮะเขามีสิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Loyalty Program หรือ My Wallet ที่เราสมัครกับทาง partner แล้วเราได้ rebate คืนเนี่ยมีด้วยนะฮะผมถ้าท่านพลาดเนี่ยบอกเลยว่าเงินมันก็จะจมอยู่ตรงนั้นนะฮะไม่มีใครไปยุ่งกับเงินของท่านได้ลองเปิดเว็บไซต์เช็คดูเลยฮะทีนี้วิธีการสมัครบัญชี rebate จะเป็นการสมัครบัญชีต่อบัญชีเมื่อเรากดเพิ่มบัญชีแล้วเนี่ยมันจะมีรหัสตรงนี้ขึ้นมาฮะหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่กดเพิ่มบัญชีนะแล้วก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับเลือกเป็นบัญชีอะไรก็ได้นะครับได้ rebate ทั้งหมดเลยแล้วก็กดป้อนที่นี่ครับปึ๊กหลังจากนั้นให้ใส่โค้ดตรงนี้ฮะ rebate 53นะครับ rebate 53แล้วก็ กดเปิดบัญชีปกติเลย ถ้าท่านเทรดในบัญชีนี้ก็จะได้ rebate เข้ามาใน My Wallet บัญชีต่อบัญชี หมายความว่าถ้าท่านมี 3 บัญชี อยากได้ rebate ทุกบัญชีเลย ก็ต้องใส่โค้ด rebate 53 ทุกบัญชีเช่นเดียวกัน ทุกการเทรดท่านก็จะได้ค่าหลอดคืน คืนอยู่ใน My Wallet ตรงนี้ก็จะมีเงินเด้งเข้ามาเล็กๆ น้อยๆผสมรวมกันนะครับ เล็กๆ น้อยๆทุกวันมันก็เยอะนะครับ ถอนได้เลย อันนี้เป็นเงินไม่ใช่เครดิตเทรดอะไรใดๆทั้งสิ้น สรุปสำหรับคนที่ใช้โบรกเกอร์ XM อย่าพลาดโปรแกรม Auto Rebate Loyalty Program นะครับ ถ้าเรามีการเทรดสม่ำเสมอเราก็จะได้แต้มเอาไปแลกทั้งเครดิตเทรดหรือไม่ก็แลกเป็นเงินสดก็ได้ แล้วก็โบนัสเทรดของทางโบรกเกอร์นะครับ 100% กับ 20% เอาไปเทรดให้พอร์ตมันโตๆก่อน แล้วก็ค่อยถอนทีเดียว และนี่ก็คือ 3 ข้อที่คนใช้โบรกเกอร์ XM พลาดไป แล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันมีโปรแกรมแบบนี้ห้ามพลาดบอกเลยว่านี่คือสิทธิประโยชน์ของท่าน เปิดเว็บไซต์ XM แล้วก็ลองดูทีละฟังก์ชันนะครับว่ามีแต้มมีเงินอยู่ในบัญชีของท่านหรือเปล่าลองเปิดดูครับผม